สวยงามในวันนี้ขาดตกบกพร่องขออภัยด้วยครับเด้อ ขอขอบคุณให้ลูกเขยและลูกสาวในวัน
เจริญการงานในหยังกายพระกระโดดเอาโทษเรากันหน่อยก็ยาคอยเจ็บคอยกำไว้ ไว้หลายๆคือแม่เจ็บไว้ดีละ ให้ลูกให้เต้า สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณแม่นะครับของฝ่ายเจ้าสาวนะครับ พูดเก่งทั้งคู่นะครับ
ขอบคุณพี่น้องเนาะในภาษาบ้านเฮานะครับ กราบขอบคุณแขกที่ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานนะครับระหว่างมงคลสมรส ระหว่างสันตินะครับ
นอกจากเป็นคนที่รักแต่เขาเป็นคู่ชีวิตผมครับ ขอบคุณมากครับผม
โอ้โหช่างคำพูดที่น่าประทับใจนะครับสมควรได้รับรางวัลไหมครับ เอาว่าไงครับเจ้าสาวครับอ่า ขอเชิญมอบรางวัลให้กับเจ้าบ่าวนะครับสักข้อนะครับ อ่าภาพนี้ต้องขยายครับ หนึ่งสองสาม ขอเสียงปรบมือด้วยครับ อ่าเช่น
อายุถึงสี่สิบปี ท่านเลี้ยงดูมาตลอดต่อไป ลูกคนนี้ก็จะเลี้ยงดูต่อไป ลูกก็จะเลี้ยงดูแม่จนถึงวินาทีสุดท้าย นะคะ ขอบคุณค่ะ และก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่านนะคะที่มาร่วม เป็นเกียรติในความรักของเราทั้งสองขอบคุณมากค่ะ
ยังไม่ได้พูดเลยครับว่าจะให้คำมั่นสัญญาอะไรกับเจ้าบ่าวนะครับ มีฮะอันนี้ก็ดีนะครับขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มานะครับ
ก็ขอบคุณผู้ชายคนนี้ที่เข้ามาในชีวิตทำให้ชีวิตของ ผู้หญิงคนนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะค่ะ
อ่าครับอยากให้เจ้าบ่าวให้รางวัลไหมครับ เอาให้สักหน่อยนะครับจะได้ถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับภาพนี้ใครๆก็อยากจะเห็นนะครับหนึ่งสองสาม ขอเสียงปรบมือด้วยครับ